ภารกิจอันยิ่งใหญ่ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานแก่เหล่านายตำรวจสัญญาบัตรที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ผู้ที่ได้รับพระราชทานกระบี่จะต้องมีจิตวิญญาณของตำรวจไทยทั้งพึงระลึกเสมอว่า กระบี่นั้นคือเกียรติ ศักดิ์ศรีของนายตำรวจเช่นเดียวกันครับการเข้าพิธีลอดซุ้มกระบี่ในวันนี้ก็เพื่อเป็นเกียรติแก่เจ้าสาวนะฮะอันเป็นการรับเข้ามาเป็นคู่ชีวิตของเหล่านายตำรวจสัญญาบัตรที่มาจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับการที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยเข้าพิธีลอดซุ้มกระบี่ในครั้งนี้นะฮะก็เพื่อแสดงให้เห็นว่าทั้งสองพร้อมที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาต่างๆไปด้วยกัน และทั้งสองจะมีความศรัทธาช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนการทำงานของอีกฝ่ายตลอดไปนะครับครับวันนี้ผมก็คิดว่าเป็นเวลาอันเหมาะสมและมงคลยิ่งแล้วนะฮะที่จะประกอบพิธีลอดซุ้มกระบี่ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ชมแสดงความยินดีต่อพิธีการอันเป็นมงคลและรับเอาดาวดวงใหม่เข้าสู่อ้อมกอดของเหล่าครอบครัวดาวเงินณบัดนี้ครับ
The day we met, frozen, I held my breath right from the start.
ครับขอเสียงปรบมือให้กับซุ้มกระบี่ด้วยครับ
My heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? Watching me stand alone, all my doubt suddenly goes away somehow. One step
ลำดับต่อไปก็เป็นการจุดเทียนมงคลนะครับ
I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand
จุดเทียนก็เหมือนการเริ่มต้นนะครับการเริ่มต้นชีวิตคู่ของทั้งสองนะฮะ
You need she is. I will be brave. I will not let anything take away. Standing in front of me, every moment, every hour has come to this. One step
แม่จับต่อ ต่อเนื่องไหมเนี่ย แรกเหรอ ไหนไหม ต่อไป
ใกล้ๆเลยนะ บางคนอื่น หันหลังให้เรา